คุณแม่คะพาหนูไปดูดูดาวได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ งั้นเราไปกันเลย คุณแม่คะดูนั่นสิคะดาวเตรียมท้องฟ้าเลยค่ะ นี่ดาวอะไรคะ อ๋อ นั่นดาวลูกไก่จ้ะ เดี๋ยวแม่จะเล่านิทานให้ฟังดีไหมจ๊ะ ดีค่ะ ดีค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีตากับยายอาศัยอยู่ใกล้ๆเชิงเขา ตากับยายเลี้ยงไก่ไว้เจ็ดตัว เจ็ดตัวนั้นมีแม่ไก่หนึ่งตัวและลูกไก่อีกหกตัว ในทุกๆวัน ตากับยายจะเข้าไปในป่าเพื่อไปหาอาหาร และในวันนั้นเอง ตากับยายก็ไปเจอพระอยู่รูปหนึ่งมาธุดงค์อยู่ในป่า ตากับยายจึงคิดว่าเดี๋ยวเราจะหาอะไรไปถวายพระกันดี พอกลับมาบ้าน ตากับยายก็ปรึกษากัน
ตาตา เดี๋ยวเราฆ่าไก่ไปทำอาหารดีไหมจ๊ะ อืม ก็ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตาจะตื่นแต่เช้าฆ่าไก่ให้ยายเลย
และในขณะเดียวกันนั่นเอง แม่ไก่และลูกเจี๊ยบก็ได้ยินเสียงตากับยายคุยกัน แม่ไก่รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี แม่ไก่จึงสั่งเสียกับลูกๆว่า ลูกจ๋าลูกจ๋า ต่อไปลูกต้องดูแลตัวเองแล้วนะ น้องๆต้องเชื่อฟังพี่นะจ๊ะ
แม่จ๋าแม่จ๋าหนูจะอยู่กับแม่
โถลูกรักของแม่ และแล้วคืนนั้น แม่ไก่และลูกๆก็ร้องไห้คร่ำครวญ ล่ำลากันทั้งคืนจนกระทั่งเช้ามืด แม่ไก่ได้ยินเสียงตาเปิดประตูบ้าน และเดินเข้ามาใกล้ๆ ตาจับแม่ไก่ แต่แม่ไก่ก็ไม่ได้ขัดขืนหรือวิ่งหนีแต่อย่างใด
แม่จ๋าแม่จ๋า คิดถึงแม่จังอ่ะพี่ พี่ก็คิดถึงเราออกไปข้างนอกกันเถอะเผื่อเจอแม่ ไม่เห็นมีแม่เลย ทำอะไรนะพี่ สวยจัง พวกเราให้ความรักความอบอุ่น พวกเราทำให้ทุกสิ่งไม่ พวกเราให้แสงสว่างยามค่ำคืน พวกเราขาดเราไม่ได้
เมื่อลูกไก่เห็นกองไฟทั้งหมด ก็ปรึกษากันว่าพวกเราจะไปอยู่กับแม่ และแล้วลูกไก่ก็กระโดดเข้ากองไฟทีละตัว ทีละตัว ทีละตัว จนกระทั่งครบทั้งหกตัว และหลังจากนั้นเอง ลูกไก่และแม่ไก่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอยู่บนท้องฟ้า กลายเป็นดาวลูกไก่
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขนอ้อมกอดแม่ตะกอน รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอกอาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็นเด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงสิ่งของ ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ค่ะน่ารักมากเลยนะคะ